ผสมข้าวขาวดำพี่น้องมื้อนี้ ผสมกับข้าวดำคือเก่า มาพี่น้องโอ้ยกำลังหอมเลยพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวด้วนสิพาพ่อแม่พี่น้อง อ่า ไป เฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นไปหุงข้าวก่อน ผสมข้าวขาวดำพี่น้องมื้อนี้ ผสมกับข้าวดำคือเก่า มาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวด้วนสิพาพ่อแม่พี่น้องไป อ่าเฮ็ด กับข้าว เฮ็ดหยังเกาะ ผัดปลากระป๋อง ใส่ อ่าผักบุ้งพี่น้อง มื้อนี้สิมาผัดแซ่บๆ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ผักบุ้งแล้วพี่น้อง ไป พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลยครับผม เดี๋ยวมาผัดพริกกันพี่น้อง เอ้าเอ้า ลืมเรียกไฟ ว้ายลืมใส่น้ำพี่น้อง ลืมว่า ว้ายลืมตักน้ำมาพี่น้อง ใส่น้ำแล้วก็ผัดเลยครับผม อ่าพี่น้องโอ้ยกำลังหอมเลยพี่น้อง หอมห่วยๆ เสร็จแล้วปิดแก๊สครับผม ตักใส่ถาดเลย นี่ใส่ถาดเลยครับทุกคน มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ อืม ปลากระป๋องไข่ผัดผักบุ้งพี่น้อง ว้ายแซ่บนัวครับ มาเด้อมากินข้าวครับผม ยกโปยกโป มา พี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม อะไรก็ผัด ผัดปลากระป๋องใส่ผักบุ้งพี่น้อง มาเด้อครับ มาแซ่บๆนำกัน กินกับข้าวดำคือเก่า โอ้ยข้าวฮ้อน แซ่บ เปรี้ยวๆหน่อยจักหน่อย เปรี้ยวๆนัวๆ ปลากระป๋อง ถาดหมุน กูพริกพี่น้อง พอฮอด ขึ้นดังพี่น้อง แซ่บน้อง ไปบัดนี้ อิ่มแล้วก็ สิไปหาพักผ่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวด้วนก็ สิขอตัวลาไปก่อน ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ รับชม นะครับเนาะหรือว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือว่าอ่าในประเทศไทยเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ก็ก่อนสิไปก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วนด้วยเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ เก็บของก่อน